กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวธาตุมารีวิวกฐินที่สาวธาตุได้เก็บมาเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสิได้กลับบ้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวธาตุก็ได้เก็บกฐินมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่สาวธาตุก็เอาเมล็ดที่เพิ่นแก่เก็บมานำแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวธาตุจะ เมล็ดเพิ่นก็ร่วงลงไปข้างล่าง เป็นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง สาวธาตุสิไปหว่านแล้วก็เพื่อกินยอดของมันอยู่ ยอดของกฐินอยู่นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่สาวธาตุได้เก็บมาแล้วนี่ ไปฝากพี่ต้อนน้องนำ ผู้ใดที่สนใจอยู่นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้อง สาวธาตุก็สิไปฝากพี่ต้อนน้องเนาะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆอยู่นอร์เวย์นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันอึดแท้ใดพี่น้อง อึดแท้ใดนี่ คันร้านไทยเพิ่นบ่สั่งมา กฐินป่านี่ที่สาวธาตุไปเก็บนี่ สิมีความพิเศษ เพิ่นเป็นกฐินใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นกฐินน้อยๆ คือสาวธาตุเก็บมากิน อันนี้นี่สาวธาตุจะเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กฐินป่านี่เป็นกฐินน้อย พี่น้องสังเกตบ่ สาวธาตุเก็บนี่ อันนี้คือกฐินน้อยเนาะจ้ะ กฐินน้อย กฐินแดง เห็นบ่จ้ะนี่ กฐินน้อย กฐินแดงเด้อจ้ะพี่น้อง ที่สาวธาตุเก็บมากินเมื่อวานนี่ เห็นบ่นี่ กฐินน้อยจะมีความแตกต่างกัน อันนี้กฐินน้อยเนาะจ้ะ เห็นบ่ แต่กฐินที่สาวธาตุเก็บมื้อนี้เป็นกฐินใหญ่จ้ะพี่น้องนี่ ใหญ่ อ่อนแล้วก็ใหญ่มาก เบิ่งฝักเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่งาม สาวธาตุบ่สามารถที่สิปิดปากถุงได้ เพราะว่ามันพี่น้องงามงาม บ่สะออนแน่บ่ กฐินพัวหนึ่ง โอ้ย สาวธาตุสิเฮ็ดไอ้ซั่วข้าวปุ้นกินซะบ่นี่เนาะ ว่าได้ก็ได้ เอาออกมาแล้ว เฮ็ดกินก่อน มึงแน่พี่น้อง ฝักหนึ่งอ่อนๆได้นี่ สิล้างให้สะอาดแล้วสาวธาตุก็สิกินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ได้รีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ สาวธาตุเอาเมือนี่ โอ้ หลายโลเติบนี่ มัน 5 6 7 โลพุ้นบ่นี่ เอาจ้ะพี่น้อง สาวธาตุสิแพ็คดีๆเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้ดีๆ แล้วก็สาวธาตุก็สิได้ขึ้นเครื่องพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนประมาณตี 4 สาวธาตุก็ออกจากบ้านแล้ว เพราะสิขึ้นเครื่องตี 5 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พี่น้องงามๆเด้อ สาวธาตุเก็บ นี่เด้ ฝักแก่มันสาวธาตุก็เก็บมา นี่ เพื่อจะเอาเมล็ดมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ อย่างงามเลยเด้พี่น้อง คันเก็บแก่กว่านี้สิออกเป็นกฐินกระเทินได้จ้ะพี่น้อง สาวทาสก็เบิ่งอยู่ แต่คันเก็บไปมันก็เบิดคือเก่าเนาะจ้ะ บ่มีหยังกระเทินดอกเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า แม่พี่น้อง ปิดไว้จักหน่อย มันแห้ง มันสิบ่แซ่บบ่สดเนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละสาวทาสมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้สาวทาสคือสิสะออนแฮงหลาย เจ้าของเก็บเอง เจ้าของสิกินเองแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ยันได้กินตำแตงอยู่มื้อนี้ เพราะว่าสาวทาสสิได้เอาถ้วยนี่แกะเมล็ดมันแยกพี่น้อง บ่ซั้นมันสิมีความชื้น เดี๋ยวมันสิ เห็นบ่นี่ สาวทาสเก็บมาแบบนี้ นี่ นี่แบบนี้ นี่ อันนี้คือสิไปหว่านอยู่พุ้นเนาะจ้ะ อยู่นอร์เวย์ หว่านกินเบี้ยมัน เบี้ยน้อยของเพิ่นเอา เมล็ดของเพิ่น แก่เติบเลยพี่น้อง นะ เมล็ดของกฐิน สาวทาสเก็บมาหลายฝักอยู่เด้ อันนี้คือฝักแก่ของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสิได้เมือ สิได้กลับประเทศไทยเดือน 5 เนาะจ้ะพี่น้อง คือสิบ่ได้มาบ้านตุรกีเนาะจ้ะ สาวทาสก็เลยอาสาเก็บไปเลยเทื่อเดียวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อุ้ย เหี่ยเบิดแล้ว เก็บไปเทื่อเดียวเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคุณสามีสั่งนักสั่งหนา โอ้ ที่รักเจ้าอย่าลืมเด้อ เอาเมล็ดแก่นไปนำ เจ้ามักกินหลายว่าซั่นว่า โอ้ย ข่อยนะบ่พลาดแน่นอน ข่อยเก็บเอาอยู่แล้ว สามีบ่บอกข่อยก็แพลนของข่อยอยู่แล้วพี่น้อง แต่สามีนี่ก็ดีหลายเติบ เพิ่นแพลนเพิ่นบอกให้เนาะจ้ะ สาวทาสสิเว้าสู่ฟัง มีเรื่องเล่าสู่ฟัง เป็นหยังคือได้ไปเก็บกฐินใหญ่ เป็นหยังคือได้ไปเก็บกฐินใหญ่ อ่ะ สาวทาสสิมีเรื่องเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นหยังว่าเกาะติ สาวทาสคือได้ไปเก็บกฐินใหญ่นี้ เป็นหยังคือบ่ไปเก็บกฐินน้อยเนาะจ้ะ สาวทาสมีเรื่องสิเล่าสู่ฟัง มาฝากพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสนั่นให้คุณสานะพาไป พาไป นั่งก่อนสิเล่าสู่ฟัง ไปฮอดป่า อันนี้กฐินใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่กฐินใหญ่ กฐินขาว อันนี้ป่ากฐินแดงนี่แม่ กฐินน้อยนี่ เห็นบ่ มันสิต่างกัน ต่างกันอีหลีพี่น้องเนาะ เห็นบ่ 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 กระถินน้อยมันจะมีความต่างกัน เห็นบ่พี่น้อง ขนาดน้อยน้อย เห็นบ่ อันนี้สิน้อยแฮง อันนี้กระถินใหญ่พุ้นนะ ความฝักของเพิ่นเนาะ สาวทาสป่าอันนี้นะ ที่สาวทาสไปนะ ตั้งใจเอาถุงสองใบนี่แหละไป ไปเสร็จ ว่าสิไปเก็บกับคุณสามี ไปจอดอย่างดี เขาเจ้าตัด ตัด ตัดเบิดเหง้า ตัดเบิด ตัดเบิดป่าเลยพี่น้อง ตัดเบิดสามต้น สามต้น เบิดป่านี่คือสามต้น ป่าเป็น มีแค่สามต้น แต่ว่าสาวทาสว่าป่า เพราะว่าต้นมันใหญ่หลายแฮงเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิอยู่ราวๆ ประมาณกินส่ำนี่แหละ ส่ำที่สาวทาสเก็บนี่แหละ บัดพอไปถึงพี่น้องเอ้ย ผิดหวัง เขาเจ้าไถไฮ่ใหม่ เขาเจ้าดุดใหม่ เขาเจ้าตัดถิ่ม บ่มีเลยจ้ะพี่น้อง บ่มีให้กินเลยเนาะจ้ะพี่น้อง โซนนั้น บัดนี้สาวทาสสิบ่ไปเก็บหนี บัดนี้คันรอบหน้า คันสิเก็บเหมือนสาวทาสกับคุณสานี่สิไปเก็บกระถินใหญ่คือแล้วจบ จบในหม่องที่เดียวเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นบ่ได้สั่งให้ตัดให้หยังเลยนะหั่นนะ เพิ่นปล่อยให้เป็นป่าเลยนะ เป็นป่าติดคลองน้ำเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คือสะดวกสบายในการเก็บมากๆ เป็นทางถนนเดินเลยจ้ะพี่น้อง ติดกับถนนใหญ่แต่เป็นถนนเดินอีกถนนหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิเป็นคลองน้ำ คือเก็บสะดวกสบายมากๆ ก็จอดรถแล้วก็ย่างข้ามถนนก็เก็บได้เลยนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่หวง แต่ว่าผิดหวังแฮงหลายคือป่ากระถินน้อยนี่แหละ นี่ ป่ากระถินน้อยนี่ ป่าละเมาะน้อยนี่ เพิ่นไปตัดถิ่มจั่งใดบุนี่ สาวทาสก็บ่รู้เนาะ ให้หวงนะ คนตุรกีเขาบ่หวงดอก เขาถือว่ามันเป็นป่ารก เขาตัดถิ่มพี่น้อง แต่สำหรับคนไทยแล้วคืออาหารชั้นดีเลย เป็นยาอายุวรรณะเลยสำหรับเพศสตรีเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ผู้ใดกินดูๆ นี่ ดีต่อสุขภาพเด้อ สำหรับสตรีเด้อ เป็นยาอายุวรรณะเด้อจ้ะพี่น้อง สรรพคุณเพิ่นหลายหลายเด้อกระถินเนาะจ้ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าผู้ใดธาตุอ่อน ธาตุบ่ถือกับกระถิน กินหลายกะท้องอืดเนาะจ้ะพี่น้อง สามารถสร้างก๊าซออกมาให้ผายลมนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละ สาวทาสเก็บแล้วเด้อจ้ะกระถิน สาวทาสสิเมือบ้านนอร์เวย์แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่สาวทาสสิขึ้นเครื่องมื้ออื่นประมาณตี 4 สาวทาสก็ออกแล้ว สาวทาสก็สิแพ็คสิเก็บเนาะจ้ะ กระถินแก่ก็มีบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง คือสิบ่ได้แกะดอกเนาะจ้ะ ก็ได้พันกระถินเมือนำ กระถินอ่อน แล้วก็กระถินแก่หน่อยหนึ่ง เอาไปให้เอื้อยเพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นใส่ไอ้ส้มตำนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่าง สาวทาสเก็บสองถุงนี่บ่แม่นเป็น 10 โลพุ้นบ่นี่ ฮอดอยู่บ่ 10 โลเนาะจ้ะ ก็บ่แน่เนาะ เดี๋ยวมาแพ็คแล้วมาชั่งเบิ่งทีหลัง ว่า สิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวทาสก็สิไปแวะ พรุ่งนี้เช้า สาวทาสสิไปไอ้ห้าง ไปแวะเอาพวกเม่นพวกผักสดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แพ็คเอาเมือให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดน้ำยาตีนไก่ให้กิน เพราะว่ามีกฐินแล้ว โอ้ กินกับน้ำยาป่าคือสิเลิศ แล้วก็มะละกอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ติดใจก็กดแชร์ให้สาวทาสแหน่เด้อ แล้วก็มาติดตามตอนสาวทาสแพ็คคลิปต่อไปของวันพรุ่งนี้ แล้วก็ว่าเฮาได้หยังแหน่เมือบ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ที่แน่ๆ ย่าได้เอาโอเลเวนที่เพิ่นดองโดยฝีมือของย่าเองเนาะจ้ะ น้องของแม่ย่าสาวทาสเองเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นของฝากถือเมือคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิเอาเมือกินนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าซื้อในตลาดมันบ่แซ่บคือแม่ย่าเฮ็ดนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ติดใจก็กดแชร์ สาวทาสขอเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้อง ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจสาวทาสได้ทำคลิปต่อไป เจอกันที่นอร์เวย์เนาะจ้ะ คลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า กฐินที่นี่มีของอร่อย บ้านตุรกีเด้อจ้ะ อันดานาซิตี้จ้า หวัดดีจ้า